สวัสดีคนที่เล่น DeltaForce ทุกคนด้วยนะครับผม จากที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบแรงค์หรือการนับแรงค์ในเกมนี้กันนะครับ โดยแรงค์ที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นแรงค์ของในโหมด warfare เท่านั้นนะครับผม ซึ่งในโหมด warfare เนี่ยการนับแรงค์จะเป็นยังไง และคิดจากอะไรบ้าง ต้องทำยังไงถึงจะได้แรงค์เยอะ เราจะมาพูดกันในวันนี้ครับ แล้วเราจะลงไปในรายละเอียดของแต่ละสายเลยนะครับว่าการเล่นหมอ Engineer Assault Recon จะทำยังไงให้ได้สกอร์ที่เยอะเพื่อจะส่งผลให้แรงค์เนี่ยตอนจบเกมบวกเยอะตามไปด้วย ก็ไปดูเนื้อหาหลักในวันนี้กันเลยดีกว่า โอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับ แรงค์เนี่ยจะมีเป็นระดับขั้นไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ Private จนถึง Marshal นะ แล้วก็หลังจาก Marshal เนี่ยจะเป็นจำนวนดาวที่เพิ่มขึ้นแทนนะครับ ดาวละ ห้าสิบ แต้มนะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยหลายคนก็สงสัยนะครับว่าเอ้ยระบบแรงค์เกมเนี่ยมันบวกแต้มยังไงเนี่ยบางบางตาชนะก็ลบ บางตาชนะแต่ก็บวกน้อย บางตาแพ้ยังบวกเลย งงไปหมดละมันคิดยังไง ซึ่งตรงเนี้ยผมจะมาตอบนะครับว่าระบบแรงค์เกมนี้นะครับคิดตามค่าตรงนี้ครับ ค่าที่ผมจะบอกก็คือค่าตรงนี้ครับ เห็นตรงด้านขวาบนตรงนี้ไหมครับ นี่คือค่า score per minute นะครับ หรือว่าคะแนนต่อนาทีนั่นเอง ซึ่งค่านี้คิดจากอะไรนะครับ ค่านี้ก็คือคิดจากคะแนนของเราใน leaderboard นะครับ ก็เวลาที่เราทำแต้มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฆ่าคนช่วยเพื่อน assist ชุบเพื่อนทำลายรถถัง เอ่อ หลายๆอย่างนะครับ ใช้ของนู่นนี่นั่น ก็จะส่งผลกับค่าตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วค่าตรงนี้จะทำยังไงให้กลายเป็น score per minute ก็เอาค่าตรงนี้แหละครับ หารด้วยระยะเวลาของเกมนั้นๆนะครับ อย่างเกมที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างนี่ก็คือ สามสิบ นาทีนะครับ ก็เอา สี่หมื่น มาหาร สามสิบ ครับ แล้วก็ออกมาเป็นค่านี้เลยครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ซึ่งค่านี้ส่งผลอะไรนะครับ ค่า score per minute ตรงนี้นะครับ จะแปลงไปเป็น merit performance หรือว่าแต้มที่ผมบวก สิบแปด ข้างบนเนี่ย นั่นแหละครับ คือ performance ที่เราทำในเกมนี้ หรือพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าประสิทธิภาพที่เราทำได้ในเกมนี้นะครับ หรือว่าผมจะเรียกง่ายๆว่าทำตัวโดดเด่นในเกมนี้มากแค่ไหนนั่นเอง แล้วก็จะมีคำถามนะครับว่าไอ้ extra merit ตรงเนี้ยมันบวก สิบ จากอะไรนะครับคำตอบก็คือมันบวก สิบ จากการที่เกมนี้ผมชนะนะครับ ก็คือเกมนี้ผม victory นะครับ หรือว่าชนะเกมนั่นเอง ซึ่งบวก สิบ แต้มเนี่ย มันจะไม่ใช่บวก สิบ แต้มเสมอไปนะครับ บางเกมมันจะบวก ห้า บวก หก บวก เจ็ด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในเกมเกมนั้นเนี่ย เราไปชนะเกมที่ไซส์ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างสมมุติว่าในด่านที่มี site ไปถึง site D เนี่ย ถ้าเราไปชนะที่ site D นะครับ เราก็จะได้แต้มบวกเยอะกว่าเราไปชนะตั้งแต่ site B นะครับ ซึ่งต้องมาดูกันอีกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าในการเล่นเกมที่ยาวขึ้น ตัวหารที่เป็นจำนวนนาทีต่อสกอร์เราเนี่ยก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนะครับทำให้ performance เนี่ยในระยะยาวอาจจะตกได้เพราะมีตัวหารเยอะนั่นเอง ส่วน Special Merit ข้างล่างเนี่ยจะเกิดจากการที่เราเข้าร่วมเกมกลางคันนะครับ สมมุติว่าเรากดคนเดียวเนี่ยแล้วเราก็ไปอยู่ในตี้ที่มีคนออกแล้วก็เล่นเกมนั้นต่อไปนะครับ สมมติว่าเกมเนี่ยกำลังดำเนินมาถึงกลางเกมแล้วเราเข้าไประหว่างทางพอดีเนี่ยก็จะมีแต้มตรงนี้มาบวกช่วยหน่อยนะ เพราะว่าเราเหมือนไปทำบุญนะครับ <laughs> ทำให้เกมมันเติมเต็มห้องนะทำให้เกมมันไปต่อได้นะ โอเค พอเรามารู้จักการคำนวณแต้มหรือ score per minute แล้วเนี่ย แล้วคำถามต่อไปก็คือเราต้องมี score per minute เท่าไหร่นะครับคำตอบตรงนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละแรงค์เนี่ยก็มี score per minute ที่ต่างกันนะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าใครอยากจะขึ้นถึงแรงค์สูงสุดหรือแรงค์ Marshal เนี่ยให้มี score per minute ต่อเกมนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ ก็น่าจะเพียงพอต่อการขึ้นแรงค์ Marshal แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้จำนวนเกมที่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบวกเล็กบวกน้อยบวกนิดบวกหน่อยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่เล่นไปถึงแรงค์ Marshal แล้วอยากไต่ต่อนะครับ บางคนก็คงสงสัยว่าแรงค์ Marshal เนี่ยเล่นไปเยอะๆ เดี๋ยวมันก็บวกแต้มขึ้นไปเรื่อยๆเองไม่ใช่หรอ แบบว่าจาก Marshal แต้ม ห้าพัน ไป เจ็ดพัน ไป หกพัน ไป หมื่นหนึ่งก็แค่เล่นเยอะเฉยๆไม่ใช่หรอ อันนี้ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ว่าไม่ใช่นะครับ คือยิ่งแรงค์ Marshal แล้วยิ่งแต้มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยค่าต้องการตรง score per minute ก็จะยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมคง score per minute ไว้ที่แค่ แปดร้อย ก็ได้แต้มบวกแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมต้องขั้นต่ำ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นแต้มผมจะลบนะฮะ ก็เนี่ยครับยกตัวอย่างเกมนี้นะครับ เกมนี้ตอนต้นเกมเนี่ยผมไปนั่งเล่นลูกซองนะครับ ก็เลยมี score per minute ในช่วงต้นเกมเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับ พอหารเฉลี่ยมาแล้วเนี่ยมันเหลือแค่ แปดร้อยสอง นะครับ แต้ม performance ผมก็เลยลบ สามสิบหก นะครับ ต่อให้ชนะเกมนะครับ มันบวกกลับมา เจ็ด ผมก็ลบเจ็บๆอยู่ดีนะครับผม โอเคนะครับ สรุปแล้ววิธีการคำนวณแต้มของเกมนี้ง่ายมากเลยครับ ก็แค่ดูแค่ score per minute นะครับ หรือว่าเอาแต้มที่เราได้เกมนั้นทั้งหมดเนี่ยหารด้วยเวลาที่เราใช้ในเกมนั้น ก็จะเป็นออกมาเป็น score per minute นะครับ ยิ่ง score per minute เยอะก็ยิ่งบวกเยอะ ยิ่งชนะก็จะได้บวกเพิ่มไปอีก ถ้าแพ้แต่ว่า score per minute ดีก็ไม่ลบนะครับ ก็จะเป็นบวก เผลอๆอาจจะบวกเยอะกว่าชนะอีกด้วยซ้ำ อันนี้คือใจความสำคัญของ score per minute นะครับ ซึ่งก็จะมีคำถามนะครับว่าจะทำยังไงให้ score per minute เนี่ยเยอะคำตอบจะค่อนข้างหลากหลายนะครับ เพราะว่าผมจะลงรายละเอียดไปเลยนะว่าแต่ละสายเนี่ยควรจะทำยังไงให้มี score per minute ที่เยอะนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดแยกย่อยแต่ละสายนะครับ เราจะมาพูดภาพรวมกันก่อนนะครับ นอกจากคะแนนพิเศษที่จะได้ในแต่ละสายแล้วเนี่ย จะมี สี่ รูปแบบคะแนนนะครับ ที่ว่าทุกสายสามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับ หนึ่ง คือสกอร์ที่ได้จากการฆ่านะครับ การฆ่าในเกมนี้นะครับ ก็คือ เวลาที่เรายิงกระสุนออกไปเนี่ยทำ damage เท่าไหร่ มันจะเป็นคะแนนของเรานะครับผมไม่จำเป็นต้องฆ่าได้ก็ได้นะครับ แค่เรายิงออกไปโดนศัตรูศัตรูยังไม่ตายก็ตามเนี่ยเราจะได้เป็นคะแนนนะ สมมติเรายิงกระสุนเราทำ damage สิบ เราก็จะได้คะแนน สิบ ครับผมสำหรับแต้มสังหารนะครับ เราจะได้แต้มสังหารอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ บวกกับคะแนนที่เราทำ damage ไปก่อนหน้าก็จะเป็นร้อยกว่าๆถึง สองร้อย นะครับมากสุด แล้วก็พูดถึงเรื่องการสังหารนะครับ การสังหารต่อเนื่องนะครับ ก็จะทำให้ได้แต้มมากขึ้นไปด้วย อย่างเช่น สมมุติว่าเรายิงศัตรูติดติดกัน ห้า ตัวรวดเลยเนี่ย สมมติว่าเรายิง ห้า ตัวรวดเลยเป็น multi kill เนี่ย เราจะได้แต้มบวกไปอีกค่อนข้างเยอะเลย อย่างที่สองนะครับ การ assist สมมติเรายิงศัตรูในเกมนี้นะครับไป หนึ่ง นัด สมมตินะ แล้วศัตรูวิ่งไปโดนเพื่อนเรายิงตายเนี่ย เราจะได้แต้ม assist อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ รวมกับ damage ที่เราทำไปก่อนหน้าเนี่ย ก็จะได้ประมาณ สี่สิบ หน่อยๆนะครับ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ จาก สอง หัวข้อนะครับ ก็คือการฆ่ากับการ assist เนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามยิงทุกตัวนะครับที่เราเห็นเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่า หนึ่ง กระสุน หนึ่ง นัดเนี่ย เท่ากับเราได้คะแนนนะครับ ถ้าเรายิงโดนนะ เราจะได้คะแนนแน่ๆ เพราะฉะนั้นพยายามยิงอยู่ตลอดเวลานะครับ ยิงโดนไม่โดน ยิงตายไม่ตายก็ว่ากันไปนะครับ กระสุนก็เติมได้เรื่อยๆอยู่แล้วจากกล่องหมอหรือว่ากล่องที่มันเก็บได้ใน map นะ ส่วนอย่างที่สามนะครับ ก็คือการทำ site นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งบุกหรือฝั่งกันนะครับ ถ้าเป็นฝั่งบุกก็เวลาที่เรายืนใน site แล้วเราทำการยึดจนไอ้หลอด site เนี่ยมันลดเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้คะแนนเรื่อยๆนะครับ ได้น้อยนะ แต่ว่าจะได้เรื่อยๆนะ ส่วนฝั่งกันนะครับ เราจะได้คะแนนจากอะไรนะครับ เราจะได้คะแนนจากการที่เราอยู่ใน site เราเหยียบในพื้นที่ site อยู่นะครับ แล้วมีศัตรูเดินเข้ามาใน site แล้วเรายิงศัตรูตัวนั้นตายเนี่ย เราจะได้แต้มสังหารเพิ่มนะครับ ก็คือเหมือนกับเราป้องกัน site อยู่นะ ได้ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ได้ประมาณ ยี่สิบห้า มั้ง เป็นรูปโล่นะ จะสังเกตดูตอนที่เราแบบ ขึ้นแต้มกลางจอมันจะเป็นรูปโล่เนาะ ส่วนอย่างที่สี่อย่างสุดท้ายนะครับ เป็นคะแนนที่หลายๆคนมองข้ามหรือว่าไม่ค่อยได้เก็บกันนะครับ นั่นก็คือคะแนนพิเศษจากการใช้ ผมจะเรียกว่าของวิเศษนะครับ ที่ใช้เลขห้ากด ก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกการเรียก Air Strike หรือการเรียก nuke หรือว่าการปักเกิดใหญ่นะครับ ซึ่งในเกมไหนที่เกมค่อนข้างยาวเนี่ยกินเวลาประมาณ สิบ กว่านาทีเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสามารถเก็บแต้มลง nuke ได้ ให้ลง nuke ก่อนนะครับ ลองดูว่าอัตราการเก็บแต้มของเรา speed ประมาณเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ลองกะกะจากจำนวนตั๋วที่เหลือนะฮะ สมมุติว่าตั๋วเหลือประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ แล้วแต้มเรายังไม่ถึง หมื่นแปดพัน สองหมื่นสองพัน เนี่ย เราก็ใช้อย่างอื่นไปได้เลยนะฮะ เพื่อให้เราดีดแต้มตัวเองขึ้นมาเนาะ จากแต้มที่บวกก็อาจจะบวกมากขึ้น จากจากแต้มที่ลบเยอะๆ อาจจะลบน้อยลงนะครับผม พยายามเก็บให้ลง nuke ก่อนนะครับ เพราะว่าการลง nuke และการสังหารได้เยอะๆ ยิ่งถ้ามียานพาหนะอยู่ใต้จุดที่เราลงเนี่ย แล้วมันพังมันระเบิดเนี่ย เราจะได้แต้มเยอะมากๆนะครับ การลง nuke หนึ่งทีอาจจะได้แต้มตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันเลยนะฮะ อาจจะถึง เจ็ดแปดพัน เลยก็ได้ แต่พระเอกจริงๆไม่ได้อยู่ที่ nuke ครับสำหรับผมนะ หลายๆคนอาจจะมองข้ามพระเอกจริงๆอยู่ที่การลง barrage กับการปักเกิดครับผม อย่างสมมติว่าเกมไหนที่เกมใกล้จบแล้วไม่ว่าเราจะกำลังจะแพ้หรือเรากำลังจะชนะนะครับ แล้วเรามีแต้มพอเราปักเกิดใหญ่ไปเลยครับผม เวลาที่เพื่อนมากดที่เสาเกิดใหญ่เนี่ย มันจะได้แต้มนะครับ ซึ่งปักเกิดใหญ่หนึ่งทีเนี่ยจะได้แต้มตั้งแต่หลักร้อยจนถึง ส องพัน สองพัน กว่า สามพัน เลยก็ได้ ส่วนการลง barrage เนี่ยก็คล้ายๆกับการลง nuke นั่นแหละครับ แต่เป็นการลงแบบหย่อมๆเนาะก็ได้แต้มตั้งแต่ assist หรือว่าการฆ่าได้กันเลยทีเดียว ก็คือจะเหมือนกับการที่เราฆ่าศัตรูด้วยการยิงปืนเนี่ยแหละก็คือถ้าเกิดว่ามันฆ่าได้ก็ได้แต้มฆ่า ถ้าได้ assist ก็ได้แต้ม assist นะครับซึ่งจะให้ผมชั่งน้ำหนักเนี่ยถ้าเราเป็นไปได้ว่าเราลง nuke ได้เราก็ลง nuke ไปก่อนเผลอๆพอเราลง nuke เสร็จเนี่ยเรายังอาจจะเหลือแต้มที่จะไปปักเกิดใหญ่หรือลง barrage ต่อได้ หรือบางทีเราอาจจะทำได้ทั้งหมดเลย ส่วนแต้มการเรียกรถนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ได้ต้องการที่จะเล่นรถจริงๆ หรือว่าเล่นรถไม่เก่งเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เรียกเนาะ เพราะว่ามันแต้มเนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วก็รถเนี่ยถ้าเล่นไม่ได้เก่งจริงๆ มันจะไม่มี Impact กับเกมนะครับผม โอเค พอเราพูดภาพรวม สี่ อย่างที่เป็นแต้มหลักที่ทุกสายสามารถเก็บได้แล้วเนี่ย เรามาพูดถึงแต้มเฉพาะสายกันบ้าง สายที่หนึ่งนะครับ Assault นะครับ Assault ไม่ว่าจะเป็น D-Wolf หรือ Vylon นะครับ ทั้งคู่เนี่ยจะมีความสามารถในการพังยานพาหนะนะครับ ซึ่งแต้มที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยจะได้จากการพังยานพาหนะนะ ซึ่งจะมีแบ่งไปนะครับ เป็นแต้มที่เรา Assist แล้วก็แต้มที่เรา Last Shot ได้นะครับ หรือว่าเราเป็นคนทำพัง หรือว่าเราเป็นคนช่วยทำพังนั่นเอง ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าแต้มตรงนี้เป็นแต้มที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่วยได้มากครับสำหรับการเล่นสาย Assault นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีด่านไหนที่มันไม่มียานพาหนะนะครับ ก็เราก็จะสามารถใช้ Utility หรือว่า skill ของทั้ง Vylon แล้วก็ D-Wolf เนี่ยในการทำ damage กับศัตรูหรือว่าการสังหารศัตรูก็จะได้แต้มเพิ่มไปอีกครับ แล้วก็ skill ultimate ของทั้งคู่เนี่ยก็จะมีเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับจากการใช้งานก็นี่น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสาย Assault นะสายต่อไป Engineer Engineer เนี่ยจะคล้ายๆกับสาย Assault ครับตรงที่แต้มหลักส่วนใหญ่จะอยู่ที่การพังยานพาหนะนะครับแต่ Engineer เนี่ยทั้งคู่จะมีลูกเล่นที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่างที่โลนดำเนี่ยจะมี trap นะครับ ซึ่งเวลา activate เนี่ยจะได้แต้มในการทั้งสังหารแล้วก็ได้แต้มการ activate นะครับ หรือว่าการเปิดใช้งานนะฮะ Ultimate ของพี่แกเนี่ยก็เป็นโดรนที่มันจะปล่อยคลื่นสั่นนะนะ ซึ่งจะได้แต้ม assist แล้วก็แต้มก่อกวนค่อนข้างเยอะเลย ปล่อยทีนึงถ้ามีคนโดนเยอะๆเนี่ยได้แต้มเป็นหลักพันเลยก็ได้นะครับผม ส่วนอีกตัวเนี่ยพี่อูลูลูนะครับผมก็มีปูนนะครับผมที่เวลา block damage จะได้แต้มนะครับ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูเนี่ยเขายิงปูนแบบหมั่นไส้เราจัดๆเนี่ยยิงจนปูนพังเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแต้มเยอะมากนะครับ เพราะว่านัดหนึ่งอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สามสิบ แต้มเลยมั้ง ส่วน ultimate ที่เป็นจรวดเลี้ยวได้เนี่ยก็ใช้ในการพังรถได้ดีนะครับผม แล้วก็ไล่ที่ศัตรูนะครับใช้สังหารได้ก็ได้แต้มเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสาย Engineer สายต่อไปก็คือสาย Recon นะครับผม Recon นี้ได้แต้มเยอะมากครับ แล้วก็ได้แต้มง่ายมากนะครับ ถ้าใช้ skill ได้ถูก timing ถูกจังหวะนะครับผม อย่าง Recon ตัวน้องธนูเนี่ยได้แต้มจากการสแกนค่อนข้างเยอะมากนะครับ สแกนผ่านหัวคนที่อยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนสังหารได้หรือว่าเราสังหารได้ก็จะได้แต้ม assist แล้วก็แต้มเพิ่มไปด้วย ซึ่งได้แต้มเยอะมากครับ สแกนหนึ่งทีได้เป็นหลักพันเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนยิงตัวที่เราสแกนได้เนี่ย เรายิ่งได้แต้มเยอะแบบดีดๆเลย ธนูช็อตถ้าเราฆ่าได้เราก็ได้แต้มเยอะเหมือนกัน แล้วก็สาย Recon นะครับจะมี beacon นะครับหรือว่าการปักเกิด ซึ่ง จะได้แต้มจากการปักเกิดเวลาที่เพื่อนมาเกิดที่ beacon เหมือนกัน ส่วนน้องแฮกคลอเนี่ยน้องน้องหัวขาว น้องจะได้แต้มจากการ flash แล้วก็ assist นะครับผม ซึ่งถ้าใช้ถูกจังหวะแบบแฟดทะลุ smoke ให้ไปเพื่อนออกไปยิงเนี่ยก็ได้แต้มเยอะครับ แล้วก็สายที่สี่นะครับสายสุดท้ายนั่นคือสายขวัญใจคนไม่ชุบนะครับ สายหมอนะครับผมพูดถึงเรื่องชุบนะครับ หมอเนี่ยเอกลักษณ์อยู่ที่การชุบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการชุบไวนะครับ แล้วก็ชุบปุ๊บมี buff ประจำตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ชายเนี่ยที่ชุบมาแล้วเลือดเต็มทันที กับตัวหมอผู้หญิงเนี่ยคือเวลาที่เราชุบขึ้นมาเพื่อนจะได้ swift heal นะครับ เวลาที่เราโดน damage มันจะทำให้เริ่ม recovery เนี่ยไวขึ้นนะ จุดพิเศษของหมอนะครับสำหรับการเก็บแต้มของหมอเนี่ยง่ายมากเลยครับ ก็คือการชุบนั่นเอง ชุบเนี่ยจะได้แต้มนะครับต่างกันนะครับ ระหว่างเพื่อนนอกปาร์ตี้กับเพื่อนในปาร์ตี้นะ ถ้าเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยจะได้แต้มเยอะกว่านะครับผม แล้วก็จุดเด่นสำคัญที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เวลาที่เราชุบใครขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคนนั้นไปทำแต้มได้นะครับ เราจะได้แต้มส่วนหนึ่งนะครับด้วย ยิ่งถ้าเกิดว่าคนที่เราชุบมาเนี่ยเก่งก็จะยิ่งได้แต้มเยอะนะครับ จะสังเกตว่าบางทีเนี่ยหมอ kill ไม่เยอะเลยนะครับ kill ประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับผมแต่ว่าอยู่ที่หนึ่งที่สอง ในชีวิตที่เราชุบมาสมมติว่าเพื่อนผมล้มใช่ไหมแล้วผมเพื่อนชุบ A แล้วเพื่อน A ไปทำนู่นทำนี่ทำนี่ในชีวิตนั้นอ่ะเราจะได้แต้มเรื่อยๆนะครับจนกว่าเพื่อนคนนั้นจะตายหรือว่าจนกว่าเราจะตายนั่นเองแล้วก็จะมีแต้มเล็กๆน้อยๆนะครับจากสายหมอนะอย่างเช่นตัวผู้ชายเนี่ยเวลาที่เรา heal ไม่ว่าจะเป็นจากเรายิงปืน heal ใส่เพื่อนหรือว่าเราทำ smoke heal แล้วเพื่อนเข้ามาเหยียบใน smoke เนี่ยเราก็จะได้แต้มการ heal นะครับผมหรือการปากล่องไว้ที่พื้นปา med kit ไว้ที่พื้นแล้วเพื่อนเดินมาเหยียบก็จะได้แต้มเหมือนกันส่วนตัวผู้หญิงเนี่ยจะได้แต้มค่อนข้างเยอะกว่าตัวผู้ชายนะครับแต่ว่าจำเป็นต้องใช้ skill ให้ถูกจังหวะแล้วก็ถูกที่นะครับตัวผู้หญิงเนี่ยเวลาปล่อยแมงวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือศัตรูเนี่ยถ้าแมงวันบินผ่านเราก็จะได้แต้มด้วยเหมือนกันส่วน skill V ที่เราเป็นการกด buff เนี่ยก็จะได้แต้มเหมือนกันนั่นเองและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของการเก็บแต้ม score per minute ให้ดีเพื่อที่จะส่งผลให้ rank เนี่ยบวกเยอะหรือว่าไม่ลบนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีใครคนไหนที่อยากเสริมตรงไหนหรือว่าตรงไหนที่ผมลืมพูดไปหรือว่าผมยังไม่รู้เนี่ยมาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับช่วยๆกันแชร์เพื่อสร้าง community ที่ดีนะครับผมแต่เท่าที่ผมรู้ก็ประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือพยายามใช้ของวิเศษเลขห้านะครับช่วยได้แต้มช่วยแต้มได้ดีเลยแล้วก็พยายามทำหน้าที่หลักของแต่ละสายนะครับผมแล้วก็พยายามเล่นใน site นะเพื่อที่จะได้แต้มเสริมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมสละเวลาประมาณไม่ถึงนาทีนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ Enjoy กับเกมเล่นเกมให้สนุกแล้วก็ขอให้ Enjoy กับคลิปครับ ไปละ